สวัสดีครับทุกๆท่านทั้งลูกค้าเราแล้วก็ทั้งท่านที่กำลังสนใจอยู่นะครับผมวันนี้ชินะซัพพลายนะครับเราจะพามาดูเคสของ ลูกค้าท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นลูกค้าใหม่เพิ่งทำไปได้สักประมาณเดือนเศษๆนะครับ ท่านเป็น ทหารอากาศอยู่ที่อุบลราชธานีนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามานำถุงมือเนี่ยเข้ามาส่งล็อตแรกนะครับแล้วก็ ในโอกาสเดียวกันก็รับวัตถุดิบกลับไปด้วยนะครับ นี่ก็ใช้รถกระบะส่วนตัวเป็นกระบะ ต่อหลังคาสูงนะครับเอาถุงมือมาส่งแล้วก็รับวัตถุดิบไปผลิตแล้วก็พร้อมกับเงินส่วนต่างนะครับ ในล็อตแรกที่ผลิตได้อาจจะยังไม่ได้ครบเดือนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับว่า พี่เขาเนี่ยจะมีความรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยจะมีบทสัมภาษณ์ของพี่สืบชัยเขาด้วยนะครับผม ก็ติดตามชมนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับพามาพบกับเคสลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับเป็นลูกค้าสดๆร้อนๆนะครับวันนี้เอาถุงมือมาส่งเป็นพี่สืบชัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่เขาทำอะไรอยู่ที่ไหนและเป็นยังไงบ้างความรู้สึกสวัสดีครับพี่สืบชัยครับผม
ครับครับ
อันนี้พี่สืบชัยนะครับก็เป็นลูกค้าใหม่ทำได้มาสักเดือนกว่าๆละอันนี้คือการส่งถุงมือรอบแรกใช่ไหมพี่
ใช่
ครับอันนี้มาจากจังหวัดอะไรนะครับพี่
อุบลครับผม
มาจากอุบลนะครับมาจากอุบลนี่ก็ขับมาคนเดียวเลยใช่ไหมพี่ครับเห็นตะกี้ไม่คุยกันพี่สุชัยบอกว่าจริงๆจะมาส่งพรุ่งนี้เดี๋ยวรบกวนพี่สุชัยเล่าให้ฟังนิดนึงครับ
ใช่ ก็คือตอนแรกว่าจะมาส่งวันเสาร์คือไม่เกินเที่ยงเพราะว่าที่นี่ครึ่งวัน ก็เลยหัวหน้าก็เลยบอกว่าฝากเอกสารมาส่งด้วย ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวให้น้ำมัน50 ลิตร
อ๋อครับผม
ครับตัวนี้ก็เลยตกลงนะรีบมาอย่างไวเลย
ครับ อันนี้ก็คือหัวหน้าพี่สุชัยเขามีทิปให้ค่าน้ำมันมา50 ลิตรแล้วก็50 ลิตรนี่ยังเหลือ
เหลือ50
เดี๋ยวขากลับเติมสัก30 ลิตรใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ประมาณสัก80 ลิตร70-80 ลิตรจากอุบลผมมองว่าคุ้มนะแล้วก็มาส่งวันนี้ก็ส่งถุงมือแล้วก็รับวัตถุดิบไปนะครับ
ครับ
แล้วก็รับเงินส่วนต่างไปเห็นรับไปประมาณ 8,000 กว่าบาท
ครับ
ประมาณนั้นน่าจะ 8,000 กว่าบาทประมาณนั้นผมเห็นบิลแล้วเมื่อกี้นี้ ก็แต่มันก็จะมีค่าไฟที่พี่ใช้ต้องไปจ่ายที่บ้านนิดหน่อยนะอันนี้คือรูทที่แบบยังไม่เต็มที่ถ้าทำเต็มกำลังการผลิตก็จะได้มากกว่านี้อีกนิดหน่อยนะครับผมก็ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับพี่
ผมคิดว่า ไปได้ดีเลย
ได้ดีเลยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ผมเดินเครื่องแค่12 ชั่วโมง
ครับอ๋อเดิน12
วันละ
ชั่วโมงด้วยนี่เดิน12 ชั่วโมงด้วย
12 ชั่วโมง ใช่ครับ12 ชั่วโมง
จริงๆพี่สุชัยนี่ยังชิวๆนะ12 ชั่วโมง
ค่าไฟอยู่รวมกันทั้งบ้านเลย1,060 บาท
1,060 บาทค่าไฟเดิน12 ชั่วโมงโหถ้าเดิน24 ชั่วโมงก็ขยับอีกนิดหน่อยไม่เยอะนะครับ
อ่า
พี่สุชัยนี่เก่งมากผมบอกเลยเพราะว่าลูกค้าเราจะมอนิเตอร์ได้เวลาลูกค้าเครื่องลงไปทำปุ๊บเนี่ยถ้าเจอปัญหามีลูกค้าบางคนโทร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 แต่พี่สุชัยนี่คือนิ่งๆเลย
ครับผมก็คือจากที่ช่างพรได้สอนไว้ก็
ฝีมือ
ผมก็ คลับคล้ายคลับคลาตลอดเลยคือมันจะเด้งเข้ามาในหัวตลอดนะคำที่พี่เขาสอน
ครับ
แล้วก็เอกสารแล้วก็มันก็ง่าย
ครับ
ถ้าเรามีทักษะทางช่างบ้างอะไรประมาณนี้ก็จะง่ายขึ้น
ครับ ครับก็เกิดขึ้นจริงนะพี่ส่งถุงมือได้จริงนะครับ
ได้จริงฮะได้
ไม่ต้องกังวลนะครับส่งได้จริงนะครับแล้วก็รับวัตถุดิบมีวัตถุดิบ
ใช่
support ตลอดแต่ support เฉพาะลูกค้าเรานะครับวัตถุดิบมันค่อนข้างจำกัดนิดหน่อยนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอบพระคุณพี่สืบชัยมากๆนะครับผม
ครับ
แล้วขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับพี่รักษาสุขภาพแล้วก็เดินทางกลับปลอดภัยนะครับพี่
ครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ